คลิปนี้นะครับ สวัสดีนะครับ คลิปนี้เราพามาชมนะครับ เป็น vigo 4 ประตูนะครับ ติดตั้งเครื่องเสียงนะครับ เป็นชุด 12 นิ้วหลังเบาะนะครับ อันนี้เราติดตั้งไปแล้วนะครับ ก็ยังนั่งได้สบายเหมือนเดิมเลย ฟังเสียงกันครับ
ซื้อของขวัญให้ตัวเอง ไม่มีเหตุผลจะแต่งสวยให้คนหันมอง เข้าร้านรู้ดูดีสักวัน กินให้อิ่มท้องจะดูหนังเรื่องที่โปรดแค่ลำพัง ขอไม่ลุ้นไม่ต้องวุ่นวายไปกับคนไหนที่พักไม่เอาใจ
ลองหาหูฟังมาใส่ดูนะครับ
ใคร
เสียง
ขอแค่น้ำ
แรงมากนะครับ
ผิวพรรณตามแต่ใจฉันจะไม่รับโทรศัพท์ให้กวนใจ กลับมาแค่มาคอยใส่ใจตัวเองสักที หยุดไปรักกับคนนั้นให้กับคนนั้นพักเอาไว้สักวัน กลับมารักคนนี้คนนี้ทำมากับคนนี้ไม่ใช่ให้ตัวฉันเอง หยุดไปรักแต่กับคนนั้นรักแต่กับคนนั้นเว้นเอาไว้สักวัน ขอหนึ่งวันให้ตัวฉันเอง ร้อนเพื่อเขาทนให้เขาเย็น ยอมอดทนเพื่อเขาปรับเพื่อเขาเขายังเฉยชา ฉันว่าฉันคงลืมนึกไป มัวแต่ไขว่คว้าทำให้ฉันลืมคุณค่าของตัวเองกลับมาแค่มาคอยใส่ใจตัวเองสักที
โอ้โห ชุดนี้ ชุดเล็กๆเพราะว่าไม่เล็กเลยนะครับ ในเรื่องของเสียง คันนี้มาจากสระแก้วนะครับ ลูกค้าเรามาจากทุกทิศทั่วไทยนะครับ เพราะว่ามุ่งหวังในเรื่องของคุณภาพเสียงนั่นเองนะครับ เสียงต้องเด็ดเสียงต้องดีต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นคนติดตั้ง นะครับ ราคานี้นะครับสำหรับโปรโมชั่นชุดนี้ นะครับ ราคา 55,000 บาทนะครับ ปรับลดเหลือเพียง 38,000 บาท แถมฟรีลำโพงหน้ารถนะครับ มูลค่า 4,500 บาทนะครับ เป็นแบรนด์ Taurus นะครับ คู่หน้า Orion 8 นิ้วนะครับ คู่หลัง 6.5 นิ้ว แบรนด์ Taurus นะครับ คันนี้นะครับ up step ขึ้นมาเล่นแบรนด์ exad อีกนิดนึงนะครับสำหรับ Power Amp ขับเสียงกลางนะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนอะไรอีกนิดหน่อยนะครับ เพิ่มเติม นั่งสบายมากเลยนะครับ ถ้าไม่บอกไม่รู้เลยครับว่าขยับเบาะนะครับ ยังคงนั่งได้สบายนะครับ ได้พลังเบสที่ โหยบอกเลยว่าน่ากลัวสุดๆนะครับ ในเรื่องของเสียงเบสไม่แตกต่างจากตู้พื้นเลยครับ แรงมากๆ สนใจก็จับจองคิวกันได้เลยนะครับ ติดตั้ง 10 นาฬิกาเสร็จประมาณ 1 ทุ่มนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ